แต่สำนักที่เราไปนั้น ช่วงที่เราอยู่ป่าอยู่เขานั่นเราออกไปนั่น อันนี้ก็น่าเกลียด สำนักนี้นะ อันนี้สำนักปล่อยวางไม่มีการแสดงอาบัติไม่มีการลงอุโบสถ ไม่มีการทำ ข้อวัดของพระของสมณะ สอนให้ปล่อยวางอย่างเดียว แต่หัวหน้าใหญ่นี้ให้สตรีเพศเป็นผู้ประถาก พวก แม่ชีทั้งหลายเป็นผู้ประถาก แม่ชีที่ทั้งแม่พราหมณ์ที่เป็นสาวๆนั่นแหละอุปถาก เช็ดที่พักที่อาศัยซักผ้า เข้ากุฏิ เช็ดปัดกวาดเช็ดถูกุฏิ ถือสิ่งของต่างๆให้ แต่ยังไม่เห็นเช็ดเท้าให้ ที่หลวงปู่เห็นนะ หลวงปู่ไปอยู่นั่น มองดู ด้วย ใจที่สลดหดหู่ เป็นไปได้ยังไงกล้าทำได้ยังไง เขาทั้งกราบทั้งไหว้ผู้ที่ไปใส่บาตรเขาคงไม่ทราบไหม ที่เราอยู่ด้วยนี้สิ โหกล้าได้ยังไง พระรูปนี้เรียนสูงด้วยนะ ได้ยินว่าเป็น อะไรล่ะทางโลกได้จบปริญญาโท ว่างี้แหละ ทางพุทธิก็มา ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วมาอุปถากก็เป็นพวกคณะผอ.เป็นคณะครูเป็นพวกนี้ แต่ว่า ไม่มีการแสดงอาบัติ ไม่มีการลงอุโบสถ สิ่งของต่างๆไม่มีคำว่าเจ็ดวัน กาลิกสีไม่มีเลย เช้าถึงเที่ยงก็ไม่ได้สนใจ ของที่ประเคนไม่ประเคน แล้วคนกันหมดเลยเราไปอยู่นั่นน่ะ ช่วงเย็น ก็ใช้ข้าวโพดปั่น เห็นไหม กินอย่างสบายหายห่วง ถือว่านี่คือปานะ อยู่อย่างนี้ โหที่เรานี่รับไม่ได้เลยนะ เราเห็นพฤติกรรมแล้วปั๊บหนีทันทีเราเป็นอย่างนั้นนะ ร่วมด้วยก็ดีไอ้ร่วมอยู่ร่วมฉันร่วมสังฆกรรม พิษหมดเลยนะผู้ที่เราไปอยู่นี่ หนีดีกว่าก็ปุ๊บปั๊บเข้าป่าปั๊บนั่นหลวงปู่เป็นอย่างนี้ ถ้าจะบอกว่า หากูหาบาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ ถ้าจะบอกว่าเจอหรือไม่เจอเลย ไม่เห็น ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาเลยล่ะให้เรานี่นะ ตั้งแต่เป็น ปะขาวเป็นฆราวาสนั้นได้หลวงปู่นะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสได้ ยังมีท่านพระอาจารย์สุชาติ อาจารย์ปอง และพ่อแม่ครูอาจารย์ ของหลวงปู่พวงสุขินตริโย อืมเพราะแม่ครูบาอาจารย์สายนี้ยังยังมีอยู่ ยังพอที่จะได้ศึกษาความรู้อยู่ แต่ช่วงบรรพชาอุปสมบทมาไม่เห็นเลย ไม่มีแต่ตัวแต่อย่างนั้น ในป่าในเขาก็นี่ก็จะเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เห็นนู่น เอาข้าวใส่ย่ามไปหุงกินในป่า ขนาดลัดไปในทุ่งใหญ่นเรศวรเดินขึ้นดอยก่องก้องเข้าอุ้งผาง ยังเอาข้าวใส่ย่ามไปไปเที่ยวกัน ไปถึงกลางป่าก็ตัดต้นไม้ นี่เรียกว่าต้นนี่ต้นไผ่แล้วก็ เอาข้าวเทใส่หุงข้าวกิน เดินจากนี่เดินจากไอ้ อันนี้น่ะเดินจากไอ้ เข้าทางด้านเสน่ห์พ่องเอาเสน่ห์พ่องเข้าที่ไร่ป้า ที่ไร่ป้าก็ไปเหมืองแร่ ออกจากเหมืองแร่ก็เข้าไป เอ้ย เข้าไปอะไรจะกุ พอจะกุจะแก ซัดกันไปบ้านฤาษี ออกจากบ้านฤาษีขึ้นไปดอยก่องก้องซัดกันนุ่นเข้าอุ้งผาง ซัดเข้าจังหวัดตาก แม่สอด เตห่อข้าวไปกิน เป็นข้าวสารเต็มในย่าม แล้วก็บะหมี่ ช่วยกันหลายลูกอ๋อไปเที่ยว อ้าวท่านพระอาจารย์มายังไง ทำไมมารูปเดียวไปเจอกันพอดีพอดี ไปถึงหมู่บ้านนั้นไปเจอกันพอดีเอาก็มารูปเดียวนี่แหละ แล้วก็พูดแทบไม่ไหวแล้วเพราะเรา <laughs> เราสลบอยู่ฟื้นฟื้นใหม่ๆเอออยู่อย่างนี้แหละอะไรว่างั้นเอ้า นี่ผมมีอาหารเยอะนะ ดูสีหน้าของท่านที่เที่ยวคงไม่ได้ฉันอะไร เห็นไหมล่ะบะหมี่เต็มย่ามเลย ข้าวสารก็เต็ม แต่ไปกับพวกผมไม่วะโอ้ไม่ละวะ ผมก็คงจะอยู่อย่างนี้แหละก็สาธุนะเราก็ว่าอย่างนั้นพออาจารย์อาจารย์ก็เที่ยวให้สนุกนะเขาอย่างนั้นละ สองสามชุดเจอกัน เอาเข้ามาอย่างนี้เหรอวะ โทรศัพท์โทรแก๊ปพกถ่ายภาพ โหในป่าในเขา นี่แหละในช่วงหนึ่งที่เขาห้ามพระพวกนี้ ห้ามพระไปวิเวกในทุ่งใหญ่นเรศวร เพราะพระตัวดีเป็นผู้ที่เผาป่าทำลายป่าเขาว่า เราไปพอดี ในปีนั้นน่ะ พอในปีนั้นเขาก็บอกว่าเอ้า หลวงพ่อห้ามเข้ามานะ จุดจุดนี้เขาห้ามพระเข้ามาแล้วน่ะเพราะว่าพระไปเผาป่าไม่นี่เห็นไหมล่ะไฟยังลุกไหม้อยู่นี่นี่ พวกผมพากันเข้ามาดับไฟป่าอยู่นี่ เพราะว่าพระเป็นผู้จุด แล้วก็พลอยตกบันไดพลอยโจรไปด้วย เพราะเราไม่เคยทำอย่างนั้น ถ้าตรงไหนนี่ไม่มีที่เขาก่อไฟแล้ว ที่จะบอกว่ามีดุ้นมีอะไรที่บอกว่าเขาเผามามาแล้วที่เขาดับแล้วนี่แล้วก็ปลอดภัยที่สุดเราไม่สูง ไม่ขีดมี แต่ก็มีตลอดว่าสมัยก่อนนี้มันมันมันไม่ได้มีไฟแช็กลูกสมัยก่อนไม่มีไฟแช็กนะ อ่า โดดน้ำไม่ได้นะต้องเอาถุงพลาสติก มัดอย่างดี เราไม่เคยใช้ไฟแช็กนะสมัยก่อนไม่มีพอออกมาในช่วงปีเท่าไหร่นะก็เลยเห็นไฟแช็กนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่ขีดนี่แหละ บ้านเราเรียกไม่ไม่ขีดก้านใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะหัวเป็นแดงๆบ้างดำๆบ้างเวลาขีดนี่ก็มันมันก็ออกมาอย่างนั้นแหละนั่นแหละใช้อย่างนั้น เวลาเปียกก็ใช้ไม่ได้ อ่าต้องหาเวลาไหนช่วงที่มันแดดๆเอาไปผึ่งแดดค่อย ที่จะ ก่อไฟต้มน้ำร้อนได้ นี่ไงที่เราเป็นนิ่วก็เรื่องนี้แหละน้ำอะไรที่เราฉันในป่าในเขาเอาลูกพิจารณาดูที่ เราไม่เคยที่จะว่าผิดพระวินัยพูดให้ฟังนี่ เล็กๆน้อยๆก็ตามเราถือว่าคือพ่อเรา เราไม่กล้าเราไม่กล้าฆ่าและทำลายพ่อเรา เพราะเราเป็นลูกที่ดีนี่เราไม่ใช่ลูกที่เลวเราไม่ใช่ลูกกะปีนี่ นั่นน่ะ <coughs> เราไปเห็นหมู่ใบนั้น เรารับไม่ได้เลย ตอนนั้นไปก็ขึ้นดอยกองกอง จะไปกับผมไหม เนี่ยลัดไปตรงนั้นน่ะไม่ไกลเราก็จะเข้าทะลุเข้าอุ้มผางว่า โอ้ท่านไปเถอะผมจะเดินกลับเส้นนี้แหละนั่นแหละเราจึงหลงไปในประเทศพม่า เขาก็เป็นฝูงกันนะ อันนี้ก็บอกทางเออ นี่ถามคนป่าบางทีก็จ้างเขาพาเดินไป เท่านั้นเท่านี้บาทจนถึงจุดนั้นพอที่จะถึงจุดเป้าหมายพอที่จะได้ ก็ส่งเขากลับให้เขากลับเอาเงินจ้างเขาอะ ก็ในย่าม เงินเต็มอยู่เนี่ยนะ โอ้เวลาดูก็โอ้รับไม่ได้นะ ไปเที่ยวเห็นไหมล่ะนี่แหละศาสนาที่เราเสื่อมเสื่อมแบบนี้ลูกนั่นเสื่อมเพราะพระเราเนี้ยทำลายหลักธรรมหลักวินัยไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลย ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีพ่อผู้เลิศในจิตในใจของเขาอ่ะ เขาไม่คิดว่าบุญมีบาปมีนี่ ศาสนานี้สอนอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ไม่สนใจเรื่องนั้นนะ สนใจเรื่องว่านี่ มีอุบาสกคาถวายจตุปัจจัยไปเที่ยว เป็นบุญเป็นกุศล อืมอุบาสกาก็ไม่ทราบที่เออได้เงินได้ทองถวายครูบาอาจารย์ ให้ท่านได้ใช้จ่ายใช้สอยไป แล้วก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากเห็นไหมล่ะ มันก็เป็นเรื่องต่อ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 กันมา แล้วก็ต่อต่อกันไปอย่างนี้ ไม่รู้มันจะจบสิ้นได้ยังไง ยิ่งหนักนะทักกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยยิ่งทุกวันนี้เราก็เห็นหนัก ออกเฟซ พอกันนับเงินนับทองกันปุ๊บเห็นไหมลูกก็เห็นนี่บิณฑบาตนี่ เขาถ่ายภาพมาให้ดูเลยนะ บิณฑบาตปั๊บ ของนี่ ที่เป็น ข้าวพวกอาหารนี่ เอาไปวางไว้จุดนั้นปั๊บ แม่ค้าก็เอาเงิน ให้กับพระ ลองคิดดูนะ มากน้อย ลูกก็เห็น เขาก็รับกันอยู่นั่นแล้วก็บิณฑบาตอีกบบิณฑบาตส่วนเงินก็เก็บ บิณฑบาตได้มากก็เอาไปวางไว้จุดหนึ่ง ทางอุบาสกอุบาสิกาจุดนั้นก็เอาเงินให้พระ คล้ายๆกับเอาของนั้นไปขาย ก็มันได้เราไปพักอยู่กรุงเทพนั่นแหละ วัดวัดหนึ่งนั่น นั่นเดี๋ยวโสภาปุราตะกังพาไปพักนั่นลูกก็เห็นนี่ ตลาดนัด มีตลาดธรรมะด้วยนะตลาดธรรมะนี่นึกว่าเป็นตลาดแบบไหน ขายสังฆทานพระนั่งเรียงกัน ต่อมานี้ก็โยมโยมก็ขายของขายข้าวของเออขายอาหารขายปูขายปลาพระก็นั่งต่อกันไปเรียงกันเป็นตลาดนัดโอ้อย่างนี้ก็มีเหรอ ไม่เคยเห็น ตกต่ำขนาดนั้นเชียวเหรอ อันนี้ไม่ไปว่ากันนะลูกนะ เออ ไม่ไปตรวจสอบไม่ไปว่า ถูกต้องแล้วคงทำนองนั้นแหละ หรือเอาหูไปนาวตายไปไล่หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีอะไรปิดปาก พระก็ขายดิขายสังฆทานปั๊บ แล้ว ก็เอาทำบุญจุดนั้นเอาไปทำบุญกับพระรูปหนึ่งนั่งอยู่นั้น ไปทำบุญปั๊บก็มีเงินมีอะไรเสริมไป แล้วก็สังฆทานกลับคืนมามาตั้งที่พระรูปนี้อีก นั่นพระรูปนี้ก็สังฆทานสังฆทาน เออบูชาสังฆทานไปทำบุญได้อานิสงส์มากงั้นก็ว่ากันไปประกาศขายเหมือนกับไอ้เขาขายของนี่นะเราก็อยู่นั่นพอดี โอ้ยรับไม่ได้เลย เดี๋ยวพวกเราเป็นบาตที่ไหนเราเลยว่างั้นเดินออกมาบิณฑบาตโอ้ยไม่กล้าเออละอายรีบหนีเถอะลูกว่ารีบฉันรีบหนี รับไม่ได้อะตกต่ำขนาดนั้นเชียวหรือลูกนั้น ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐพุทธเจ้าเลิศประเสริฐเป็นครูของสามแดนโลกธาตุตกต่ำต้องพระต้องไปค้าขายหาเงินหาทองหาอยู่หากินเหมือนทางโลกเชียวหรือ เราคิดดูดิรับได้ไหมล่ะ เรารับไม่ได้นะท่านหลวงปู่นี่นะ พระพุทธเจ้านี่ระดับเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลมากราบมาไหว้ สามแดนโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่น เพราะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ พระเมตตาครอบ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 ไปหมดในสามแดนโลกธาตุ แต่พระสมัยปัจจุบันดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ นี่หรือคือพระคือสมณะ พระอุบาสกาเขารู้อัดรู้ธรรมกว่าเขามาพูดก็กลับด่าเขาว่าเขาโง่เขาอะไร ใครโง่กว่ากันระหว่างผู้ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง กับผู้ที่อยู่ทางโลกเป็นฆราวาสผู้ใฝ่ธรรม ลูกลองคิดดูดิแยกแยะให้มันถูกนะลูกนะ ตัวเองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย ไม่ปฏิบัติตามธรรมตามวินัย คือหากแม้รู้อยู่แต่ไม่ปฏิบัติตาม ธรรมตามวินัยและจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง นี่ความเสื่อมของศาสนา นับวันที่จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไฟไหม้ ใกล้ที่จะถึงการอวสาน ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกัน พระเถรเณรชีวาสติการวมตัวกันดีกว่า ต่างฝ่ายก็อย่ามีทิฏฐิ ต่างฝ่ายก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ ประชุมกันเนืองนิด พระไตรปิฎกก็เอานี้ส่วนนี้ ให้อยู่ในนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พระต้องเป็นตัวโดดเด่น ที่สุด จึงจะยังให้กับพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงได้ อันนี้ไม่ได้โดดเด่นเลยนะ โดดเด่นแต่คำพูด โดดเด่นแต่สิ่งของ ในการก่อการสร้าง เจดีย์ใหญ่โน่นนี่โดดเด่นศาลาใหญ่โดดเด่น สิ่งของในวัดวาอารามพญานาคใหญ่โดดเด่น เห็นไหมล่ะ เจ้าพ่อเจ้าแม่นั้นโดดเด่นในวัด ยักษ์ใหญ่โดดเด่น อะไรก็ว่ากันไปโดดเด่นในวัดวาอารามแต่ทำไมทำวินัยจึงไม่โดดเด่น นี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสถึงว่าโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่สร้างในวัดพระยาครุฑพญานาคนั้นโดดเด่นมีสาระแก่นสารเป็นสาระแก่นสารนี่ และยังให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงที่เป็นถาวรวัตถุกลุ่มนี้ก็ไม่เห็นมี มีแต่ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นะถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ก็แสดงว่าพระเป็นมหาเหตุเป็นต้นเหตุ ถ้าพระสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมด้วยวินัยนั้นเลศาสนาตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เดี๋ยวนี้ศาสนาไม่ได้ตั้งอยู่แต่เปรตผีตั้งอยู่ในคาบของผ้าเหลืองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองแต่เป็นพวกเปรตพวกผีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย เวลาพระสุจิกาเขารู้ถ้าอาจรู้ธรรมกว่าเขาตำหนิก็ว่าเขาอีก ทำไมจึงไม่บอกกลับมาว่าที่เขาตำหนิเราผิดจริงหรือไม่ นี่เรื่องของเรื่องมัน บอกกลับมาที่ เราเอาใจเขาอยู่นะ อย่าเป็นกาฝาก เกาะชาวบ้านเขากินที่ ทำยังไงที่จะเป็นครูเป็นบาตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเนื้อนาบุญของโลกได้ หลวงปู่ต้องการอย่างนี้ ต้องการเห็นความสามัคคีเกิดถ้าความสามัคคีเกิดในธรรมในวินัยนี่ นั้นเลยเนื้อนาบุญเกิดนะ พระเคารพธรรมเคารพวินัย พระเจ้าบัญญัติแล้วนี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อห้ามด่างพร้อย จิตใจต้องมีความเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่ง จึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่แท้ อันนี้ไม่มีเลยนี่ พอตั้งสำนักปั๊บก็หาอยู่หากินทันทีทำยังไงจึงจะมีบริษัทบริวารมาก ไม่ได้คิดถึงการว่าทำยังไงจึงจะละกิเลสได้ ทำยังไง ธรรมะจึงจะมากในจิตในใจอธรรมจะหล่นจากใจหายไปในที่สุดได้ไม่เคยคิดนะ ไม่คิดว่าทำยังไงนี่จะมีบริษัทบริวารมาก จะมีทรัพย์มาก จะมีพระที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆที่มาเคารพข้าพเจ้า จะมีวัตถุจิกาเยอะๆที่มาเคารพข้าพเจ้า เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งราชามหากษัตริย์ต้องเคารพข้าพเจ้า คิดไปแบบนี้ ไม่ได้คิดเหมือนหลักคำสอนพระเจ้าเลยว่าเวลาบรรพชาอุปสมบทมาแล้วก็คือมาละ มาวาง โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากและการแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบ ถ้าอยากก่ออยากสร้างก็ไปทางโลกที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ไม่มีหลักพระวินัยข้อไหนที่ให้พระก่อสร้างวัดวาอารามนี่ สร้างที่พักที่อาศัย เท่านั้นเล็กๆเท่าก็คือพระสุคตอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ได้มีอะไรที่บอกที่เลิศหรือ ที่บอกว่าเหมือนสมัยปัจจุบัน ดูที่พักที่อาศัยที่ นานๆทีก็จะมีเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์ พราหมณ์ผู้มั่งคั่ง ผู้ที่เคารพพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาอารามถวาย สมมากก็โน่นอยู่ป่าอยู่เขาโน่น เงื้อมผาป่าไม้ป่าโลกชัด อยู่โน่นป่าช้าบ้าง ในถ้ำบ้าง เป็นสถานที่ทำจิตภาวนาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่ไม่มีที่ต้องติถ้าอย่างนี้เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลนี่สมบูรณ์บริบูรณ์